สวัสดีลูกๆ วัด InthaRam ทุกคน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระลอกใหม่นั้น ทำให้ตลอดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ลูกๆ ต้องเรียนรู้ผ่านการจัดการเรียนการสอนตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือ on hand หลังจากนี้สถานการณ์ดังกล่าวได้ดีขึ้นแล้ว โรงเรียนวัด InthaRam พร้อมที่จะเปิดต้อนรับลูกๆ กลับเข้าสู่รั้วโรงเรียน โดยยังคงยึดหลักความปลอดภัยตามมาตรการของ ศบค เพื่อความเชื่อมั่นของลูกๆ และผู้ปกครองทุกคน เราพร้อมแล้ว แล้วคุณพร้อมหรือยัง
Nous sommes prêts et vous, vous êtes prêts?
We are ready. Are you?
New normal, back to school.
ก่อนเข้าโรงเรียน ตรวจสอบตนเองว่าสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าแล้วหรือยัง เมื่อเข้ามาในโรงเรียน เข้าแถวตามจุดสีแดง แล้วทำความเคารพพระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสิน และสวัสดีคุณครู จากนั้นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายที่จุดคัดกรอง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วเดินไปยังจุดสแกนใบหน้า สำหรับการขึ้นอาคารเรียน ให้นักเรียนยืนเว้นระยะห่างตามจุดที่กำหนด Social Distancing ภายในห้องเรียนมีการจัดโต๊ะเรียนที่เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร โดยกำหนดที่นั่งไม่เกิน 20 ที่ต่อ 1 ห้องเรียน นอกจากนี้ ภายในยังมีข้อตกลงการใช้ห้องเรียน เป็นจุดประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่นักเรียนอีกด้วย โรงเรียนมีจุดจ่ายแอลกอฮอล์เจลอัตโนมัติ บริเวณทางขึ้นอาคารเรียนทุกอาคาร หากต้องการดื่มน้ำ ให้นำภาชนะส่วนตัวมาเอง และไม่ใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่นนะคะ เมื่อมีอาการไม่สบาย ให้แจ้งครูทันที โรงเรียนมีห้องพยาบาลรองรับนักเรียน เพื่อส่งต่อการรักษาค่ะ ทั้งยังมีจุดให้ความรู้การล้างมือ 7 ขั้นตอน สติกเกอร์คำขวัญรณรงค์ตามมาตรการ ศบค บริเวณห้องน้ำหญิงและชาย บอร์ดประชาสัมพันธ์ และจุดต่างๆ รอบโรงเรียน นอกจากนี้ ระหว่างวันมีการทำความสะอาดจุดสัมผัสบริเวณต่างๆ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 อีกด้วย
พร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อมไหม พร้อมไหม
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 แล้วพบกัน